ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่องที่บอกเก้า ซึ่งในคลิปนี้นะครับผม มาอยู่ในเมือง นี่เราผ่านไปกี่เดือนแล้วเนี่ยเอาจริงๆนะครับ ผมไม่ได้ลงมานานแล้ว ตั้งแต่ วันที่29ไม่ใช่ดิตั้งแต่วันที่เดือน1 เดือนกับ6วันตอนนี้ในเกมผ่านไป157วันจาก112วัน และก็ ล่าสุดที่ผมอัพไปก็คือ1 เดือน 6 วันตอนนี้ผ่านมา1 เดือนก็กลายเป็น2 เดือน 6 วันเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่า2 เดือน 6 วันไหมเดี๋ยวผมไปดูอีกทีซึ่งใช่ครับตรงนี้ ถ้าให้ท่านผู้ชมคิดนะครับนี่คืออะไรครับ <laughs> ตรงนี้มีเสาเข็มด้วยนะครับกด pause วิดีโอเพื่อกด pause วิดีโอเพื่อ คิด นะครับ มีเสาเข็มมากมายห้าผมจะเฉลยแล้วนะครับ ตึกนี้ก็ตึกต้มยำกุ้ง <laughs> ใช่ครับนี่คือตึกต้มยำกุ้งครับ แล้วคือเสาเข็มมันแบบว่า <laughs> ผมตั้งใจสร้างเสาเข็มมาก นี่ครับมีเยอะผมสร้างจนถึงเบสล็อกอะเสาเข็มอะครับ แล้วก็นะครับ ผมยังสร้างไม่เสร็จครับ ก็สร้างเสร็จแล้วน่าจะแบบว่า สวยน่าดูนะครับ โอเคบ้านตรงนี้ก็มีตึกต้มยำกุ้งครับ โอเคครับมันก็ใหญ่พอสมควรนะครับตรงนี้ผมก็สร้างมาตรงนี้เพราะว่าผมกะว่าผมจะสร้างถนนไปตรงนู้นเลยนะครับ โอเค ส่วนมา อีกที่นึงที่ผมอยากที่จะแบบว่า จะ นี่คือ3ที่ที่ผมอยากจะให้ reward Amazing Bangkok New Bangkok ใช่ครับนี่คืออพาร์ตเมนต์2แห่งนี้ นี่คืออพาร์ตเมนต์ครับแล้วในห้องนี่คือของเกก้องคุณก้องเกมมิ่งเดย์ มีโอ้โหยัดเข้าไปได้ไงเนี่ย <laughs> มีกล่องมีที่โต๊ะทำอาชีพมีเตียง แล้วก็มี music box ก็ นี่นะครับมีหนังสืออ่านได้มีรูปภาพ บางสิ่งบางอย่างเขาก็ก๊อปปี้ผมมา นี่ <laughs> ก็มีประตู มาของผมบ้าง ผมนี่คือคนชอบทำลายบล็อกอย่างแท้จริง แล้วก็ลืมบอกคุณก้องเกมมิ่งเดย์ไปคุณก้องเกมมิ่งเดย์อันนี้ คือ ราวตากผ้าบันไดของคุณก้องเกมมิ่งเดย์เป็นอย่างนี้ ชั้น2ชั้น3ชั้น4มันจะเป็นเหมือนกันหมดเลย ส่วนมาของผมบ้างของผมตรงนี้จะเป็นพรม และตรงนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวอะนะเหมือนคนติดเตียง <laughs> ตรงนี้จะเป็นหนังสืออ่านได้แล้วก็มีหน้าต่างดอกไม้ โอเค ส่วนของผมนี่ไม่ประหยัดปยอครับประหยัดแอร์ครับ <laughs> ดูครับ ข้างนอกครับ โอ้โหฝนตก ประหยัดพื้นที่ครับนี่ <laughs> ใช้บันไดอย่างนี้เลยครับนี่มีดอกไม้ แล้วก็มี ดอกไม้อีกอันหนึ่ง ดอกไม้แล้วเรามาดูข้างในกันดีกว่าครับ ส่วนนั่นแหละครับมันเหมือนกันทุกอันเลย อย่าทุบของ และสิ่งที่สามารถระเบิดทั้งเมืองได้ นิวเคลียร์ ข้างในนิวเคลียร์เราไปดูกันเลย นี่ก็คือ Factory Nuke อ๋อผมลืมเขียนป้ายนึง เขียนผิดใช่ไหมเนี่ยเขียนผิดช่างมัน <laughs> เขียนให้รู้กัน โอเคครับก็ Factory Nuke มากันเลยข้างในตรงนี้จะเป็นบ่อลาวา ทิ้งของได้ ตรงนี้จะเป็นdropper โอเคมือผมลั่นครับ <laughs> dropper ครับ ตรงนี้จะเป็นห้องพักของ NPC ซึ่งมันไปไหนก็ ไม่รู้
Oh my god!
นี่ก็จะมีแค่เตียงอันเดียวกับบล็อกอาชีพ ซึ่งบล็อกอาชีพก็จะให้มันอยู่ข้างนอก แล้วมันก็ชอบมีศาลามาเรื่อยเลยครับ ผมจัดการไปแล้วไม่รู้ทั้งสิ้นเลย โอเคนี่ก็อีกแห่งหนึ่ง ก็การทำงานโรงงานผมก็จะทำอย่างนี้นะครับนี่สูตรเพื่อนผมมาเพื่อนผมดู YouTube มาอีกแล้ว <laughs> ตรงนี้จะเป็นบ่อกลางครับแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นไฮไลท์ครับไฮไลท์เลยเด็ดของเด็ด อ่ะสองขั้นตอนครับ ไม่ใช่สองดิ สามขั้นตอนครับ นี่ก็จะคือ อันนี้มีลา <laughs> มันไม่ยอมออกโอเคตรงนี้ก็จะเป็น เหล็กทอง แล้วก็ อันนั้นกล่อง อันนี้ชุดก่อน netherite อันนั้นกล่อง โอเคแล้วก็เปิดไปเปิด นี่คือกล่อง diamond โอเคครับ diamond เดี๋ยวโอเคแค่นี้นะครับ นี่คือโรงงานครับปิดปิดปิด ปิด ปิดปิดเรียบร้อย โอเคครับต่อไปอันสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุด MFC McDonald Factory โอเคเราเข้ามากันเลยนี่คือภายนอกครับ นี่ ผมได้เพิ่มทางนี้ใหม่นี่เป็นอย่างนี้ นี่คือข้างบนครับ อันนี้อย่าคิดว่ามันจะละลายคอนกรีตเพราะว่าผมได้ทำการวาง diamond กลางไปแล้ว แล้วก็มีป้าย M ก็สื่อถึงแมคโดนัลล์นี่แหละครับ โอเคครับไปกันเลยตรงนี้จะเป็นเสาครับนี่เสา ตรงนี้จะเป็นที่นั่งกินครับถ้าถามว่าขึ้นไปยังไงขึ้นอย่างนี้ นั่ง กินตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งกินนะครับแล้วก็มีตรงนี้ที่เป็นนั่ง แล้วก็ตรงนี้นะครับจุคนได้เยอะสุดเลยนี่เป็นที่นั่งที่เยอะที่สุด นะครับถ้าตรงนี้ได้ก็ดีแล้วแต่ผมไม่เอา อันนี้เป็น ช่วยจัด tier list คนที่ทำลายของให้ที่มากที่สุดใน Minecraft กันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันคือ โอ้ย อะไรมันจะทำลายของปานนะ โอเคครับนี่ก็เป็นแคชเชียร์ก็จะประมาณนี้นี่สวยงาม ตรงนี้ก็เป็นม็อบนี่เป็นอันนี้คือครัวนะครับ เรามาบุกครัวเลย ครัวเราก็จะมีนี่เป็นเค้กเป็นที่เรียก cooking area ตรงนี้นี้ส่วน อันนี้ไว้ปีน เฉยๆเอาบันไดตกแต่งเผื่อปีนไม่ถึงมัน อันนี้โล่งเลย ผมยังไม่ได้ทำกล่อง อันนี้โต๊ะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่วางตะหลิวอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ห้องเก็บของนะครับห้องเก็บของ โอเคครับโอ้มืดแล้วใช่ไหมมืดแล้วทุกคลิปเลย ผมจะต้องเปลี่ยนเวลาทุกคลิปเลย โอเค ครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็คือ ผมไม่ใช่ดิสุดท้ายก็คือตกไอ้ตึกนี้เท่าไรนั่นแหละ โอเคผมได้นั่นแหละครับหมดแล้วจะมีอะไรเพิ่มเติม ก็เดี๋ยวผมมาต่อนะครับก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเมื่อคลิปหน้าสวัสดีครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม บายบาย เอาเลยเลยเลย